อ่ะเกิดอะไรขึ้นแถวนี้ เราเพิ่งมานะฮะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ทางนี้ทำไมมานั่งโน้น
กิน
โอ้ยนอ
ได้ได้ลงค่ะ
ไม่ถินนะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ พี่
มาแล้วมาแล้ว
โยกนะคะพี่โยก
ไม่ถินมาแม่
น้องกันผูกข้อมือแขนกันเลยส่งตัวเข้าหอ
แล้วก็เลี้ยงอาหารเช้า เลี้ยงอาหารเช้าแขก
เออเนาะพี่พี่เราเรามีเรามีช่างแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วอยู่ที่นี่คือพี่หนูนา
ตอนนี้ตอนนี้
นะคะ
ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวสู่ขวัญเรียบร้อยแล้วป้อนไข่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาอะไรคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเรา
แล้ว แล้ว
โอ้
เพิ่งมา
ตอนนี้เป็นรายการเลี้ยงแขก
ยมาช้า
เลี้ยงเช้า
เราเพิ่งมาไหนใครคือเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารเช้าให้เพื่อ
เออ
ใครกับใคร
เป็นเกียรติให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ใครกับใคร เราเพิ่งมา
โอ้ยเขาป้อนไข่กันเสือไม่เห็น
เอา
เออ พี่ไทยบ้านนอกป้อนไข่ย่านี่ย่านี่ป้อนไข่
ขอเชิญ
พี่ไทยบ้านนอก
ท่านมาร่วมรับประทาน
เอา
เออเจ้ามาได้ช็อตเด็ดคือนี่
อาหาร เกียรติให้กับเจ้าบ่าวเจ้า
โอ้เรามาไม่ทันน่ะ แล้วแล้วทำยังไงเรามาช็อตเด็ดไม่ทันเนี่ย
เออ
มาสเด็จไม่ทัน
จริง
อ้าว
สู่ขวัญไปแล้วป้อนไข่
จริง
อ้าว
สู่ขวัญไปแล้ว
แล้ว
อ้าว โอ
ป้อนไข่แล้วเหลือแต่รับร่วมรับประทานอาหารเช้า
้
วันไหนลุงพันธุ์มาขอสาวฮันนี่คะนู่นแกเดินไปนู่นแล้วพี่น้อง
แล้วทำยังไงมาไม่ทันอ่ะงั้นก็ให้บ่าวนกป้อนกับ พี่หนูนาแทนฮะ
มากินข้าวค่ะ FC
พี่เสืออยากได้คลิปบ้างอ่ะ
มาเด้อแม่มากิน
ใช่ค่ะ พี่สุวัสด์น้องแอนสองคนถ้าบวกกันได้หนึ่งร้อยปีพอดีไหมก็คือว่าเอาร้อยปีค่ะร้อยปีค่ะ
มาแม่มาแม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าหลักห้าห้าสิบเหมือนกัน พี่เป็นสีกดให้แล้วจะแอนไก่ครับรถรักที่กกกอก
กับข้าวมีมื้อเช้าวันนี้มีอะไรบ้างพี่หนูนา มีอะไรกินบ้าง
อ๋อ พี่ไทยบ้านนอกกับคุณยานี่ค่ะ
มาพี่เฟืองมา
นะคะ เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
อันนี้คืออะไรน่ะ พี่หนูนาอันนี้คืออะไรน่ะ ที่มีตะไคร้น่ะ
ไปดูที่คลิปแอนแอนได้เลยนะกำลังลงคลิปไปแล้วเด้อนะคะ ไปดูได้นะคะ
ต้มแซ่บหมูแซ่บแซ่บ
จ้า
ต้มแซ่บหมูเปล่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเบิ่งนะฮะ
ก็หลังจากที่โอเคเรียบร้อยก็เชิญแขกกินข้าวครับบ้านนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟังก่อน
อ้าว
กินข้าวเลยพี่น้องเออเชิญกินข้าว
เดี๋ยว
เชิญแขกกินข้าวแล้ว
ส่วนเจ้าภาพอิ่มแล้วไปก่อน
เขาเขาเชิญแขกกินข้าว
เจ้าภาพอิ่มแล้วไปก่อนเด้อบัด
จะพาอิ่มแล้ว
มาไม่ทันสองคนเสือกับพี่เฟือง
โอ้ยป้อนไข่อยู่นี่มันก็สิเปียงอึ้งลึงแล้ว
เพิ่งมา เพิ่งมา อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
คนนั้นป้อนคนนี้ป้อนมันหลายหน่วยแล้วเนี่ย
นั่นน่ะปุ๋ย
ฮะ
มาแล้ว
พี่บรรนอก ได้การเลย
ไปหด
โอ้โหโอ้ยผมก็อยู่กระท่อมทำใจนะนะ
นี่เด้งติ๊บข่าวนี่ยืม
ไปเลยผมไม่ไหว
โอ้ยส้มตำแต่เช้าเลยนะคะน่ากินมาก
เชิญแขกรับประทานอาหาร
อ่าเชิญแขกรับประทานอาหาร ส่วนเจ้าภาพอิ่มแล้วไปก่อนเด้อ
อืม
มาค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
อาแขกผู้มาเกียรตินะฮะ มาร่วมรับประทานอาหารกันนะฮะ
แขกผู้มีเกียรติผู้มีเกิบอย่าลืมเกิบเด้อบัดไปนั่น
ไปแล้วนะคะเจ้าภาพ บอกว่าให้เกะให้แขกกินข้าว
อ่ะพี่ดูนะขอชิมหมูหน่อยเขาเรียกหมูอะไรนะเมื่อกี้
โอ้ยแซ่บเป็นแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แม่ ดักเด้
เป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมหมูอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็น
น่าจะเป็นส้มหมูต้ม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เหรอ
ขาว
ตาแซบเด้อลุงพันธุ์จ้าจ้าแต่งงานป้า
ขาหมูต้มอย่างนี้เหรอ
ไปวันเลยบอก
อ่านี่นะฮะทุกคน
บอพี่ดากดแล้วจ้ะขอบคุณมากค่ะพี่ดาสวัสดีค่ะ
ได้บ้านปุ๋ยบอก
รสชาติเป็นไงนะครับเดี๋ยวเอ้ยกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ต้ม
ต้มใส่อะไรอ่ะ
ไปพ่วงเงินให้เพิ่นก่อนนะ
ตะไคร้
ไปช่วยเดี๋ยวไม่ดับ
นางหมูต้ม
ข่าตะไคร้
นางหมูต้มใช่ไหมครับพี่หนูนา
แม่จิตไปไว
หนังหมูต้ม
ไหนบ้านนอกจะไปไหน
ฮะ
พ่วงรถไปพ่วงรถ รถใครมาสตาร์ทไม่ติด
เมื่อ เมื่อกี้เพิ่นป้อนไข่ไปแล้ว
เอาเหรอ
ป้อนไข่เรียบร้อยแล้วมาไม่ทันนะฮะ
ไปแล้ว
เสียดายมากเลยอ่ะ
มาไม่ทันป้อนไข่แล้ว ตอนนี้แขกกำลังรับประทานอาหารอยู่
แมน
แม่ดาพันธุ์กำลังป้อนไข่พอดี
แขก เออแขกกำลังรับประทานอาหารส่วนเจะภาพอิ่มแล้วไปก่อนเด้อ
เชียร์เชียร์ครับแต่งเลยอ่ะพี่พี่ศักดิ์เชียร์
อ่ะแล้วทำไมฝ่ายหญิงยังไม่อิ่มอ่ะฝ่ายชายอิ่มแล้วน่ะ
ไม่ไม่ไฟไฟยิงไม่ได้กิน
อ้าวเหรอ
มัวแต่เขิน
โมวแตะเขินอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เจ้าสาวมัวแต่เขินอ้าวเน็ตหลุดอีกแล้ว
กินอยู่ กินอยู่ ถ้าป้อนไข่หมดนี่นะ
อุ้ยอย่างนี้เราต้องเตรียมตังค์ไหม
ท้องอืดเลย
มีพิมพ์การ์ดมีใส่ซองอะไรไหมหรือว่าใช้โอนอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตเน็ตหลุดแป๊บหนึ่ง
โอนอย่างเดียว
โอนอย่างเดียว
นี่นี่
ไม่มีตังค์ก็ขอแรงก็พอเนาะ
ใช้ใช้นิ้วโป้อย่างเดียวใช้โป้อย่างเดียว
ไม่ยุคนี้ไม่ต้องพิมพ์ซองให้เป็นขยะรกโลก รักโลก
นี่นี่ใช้
ใช้โอน
ใช้โอนใช้โอน
ยายฮันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเหมือนแม่บ่าวหอมเนาะแบบว่าใช้แรงเอาเนาะ
ใช้แรงเอาถ้าไม่มีตังค์
ทำไมนะ
ล้างถ้วยล้างจาน
อ๋อไม่มีตังค์ใส่ซองช่วยงานก็ใช้ใช้แรงแลกเอาเนาะ
ถ้าถ้าคนใดที่สะดวกจะโอนก็โอนได้นะคะ
มาแม่แม่ทินมามา
ใครตำส้มตำอ่ะน่ากินมากเลยเนี่ย
พี่หนูนามา
ให้ตำมาแต่
ป๊า ดทำไมสีสันน่ากินขนาดนี้นะฮะ
หนูตั้ง
เฮ้ยแมงวันออกไป
ข้าวค่ะ
ตำนะคะก็ก็เป็นการพูด
นี่นะครับบรรยากาศสีสันยามเช้าวันศุกร์ที่สดใสนะครับ
มาเด้อเพอยังไม่ได้กินข้าวนะมากินข้าว
ครับผมนะฮะ
มาเด้อ มาร่วมรับประทานอาหารเพื่อเป็นเป็นเกียรติ
เพื่อเป็นเกียรติให้
รู้แต่ว่าส้มตำน่ากินมากเลยนะฮะฝีมือหนูนานะฮะพี่หนูนาพา
อันนี้กะละมังหนูนานะคะกะละมังหนู
เกียรติให้เพื่อ
ไปดูนะ
ให้ยายฮันนี่
ปลาส้มนะคะ
อ่ะ
น่ากินมาก
พี่ไทยบ้านนอกกับพี่ฮันนี่
อันนี้หมูต้ม
จริงเหรอ โอ้
ตำส้มตำ
ค่ะ
ก็คือ
นะคะโอ้ตำส้มตำแต่เช้าเลย
มีข่าวดีเร็วๆนี้ใช่ไหม
อ่ะฟังเจ้าสาวพูดหน่อย
นี่ก็คือความความรักความสามัคคีในหมู่คณะเนาะ
ครับ
เราอยู่ด้วยกัน
ครับ
เพื่อว่าให้ลุงกับป้าสบายใจ
สบายใจมีความสุข
ใช่
อืม
เรารักกันดีเราอ่ะ มาตุ้มมาโฮมกันมีอะไรก็พูดหยอกล้อกันได้ แบบไม่ไม่มีอะไรแบบมาโกรธมาเคืองกันเนาะ
ครับ ครับ
เราพูดเล่นกันได้เรา
รักกันดีกว่าเกลียดกันครับ
ครับ
อะไร แบบสันพี่สันน้องเนาะ
แมน
เราไม่ได้มีอะไรก็ให้ลุงกับป้าแบบสบายใจ เออ มองออกมายังเห็นยูทูบเบอร์หยอกล้อกันสนุกสนานเฮฮาเออใช่ไหมมีเสียงหัวเราะก็เป็นการดีนะ
มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ครับ
สร้างสีสันอะไร
ครับ
ดีกว่าว่ามานั่งไลฟ์แล้วก็ปังปิ้งปังปิ้ง
คนโน้นว่าคนนี้ คนนี้ว่าคนนั้นเออ
เออ แล้วก็ตกใจนะทีนี้ลุงกับป้าอยู่ในบ้านมันก็ไม่สบายใจนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้นะมันก็ happy ใช่ไหมล่ะ
อืม
พี่จ้ะ
อืมแล้วเรากินข้าวลงกันเรามีรอยยิ้มให้กันแบบว่า
ก็มีรอยยิ้มให้กันเนาะ
ครับ
รักใคร่กันอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีก็อ่าสร้างสีสันนิดๆหน่อยๆให้ลุงกับป้าสบายใจนะเพราะว่าใกล้วันเกิดลุงแล้ว
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็
เชิญมาร่วมรับประทานอาหาร
เชิญเชิญเชิญค่ะ
หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
ข้าวเหนียวก็มี
เอาละครับผมก็มานะครับ
ค่ะ
อ่า ทุกคนนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะไปกินด้วยแล้วนะฮะ
มามา
มามา
นั่งกัน
เดี๋ยว
อืม
นะเดี๋ยวค่อยโอนนะครับ กินก่อนเดี๋ยวค่อยโอนนะครับ ถ้าอร่อยก็โอนเยอะ ถ้าไม่อร่อยก็โอนน้อยนะครับ
ดีไม่ดีก็ล้างจาน
สีสันส้มตำป๊า
นี่อร่อยนะเสือ
ด
ฉันว่านะ
เคยกินไหมเนี่ย
กินดักแด้กินเป็น
เออ อร่อยนะ
เสือจะโอนนี่สงสัยเน็ตหลุด
อ่ะวันแล้วก็เอาดักแด้ก่อน
จ้าอร่อยจ้าดักแด้นะ
พูดความจริง
เออ
แต่
เมนูชนะเลิศ
แต่แม่ดา
จะโอน
เหรอ
ชอบกินอันนี้
จะโอนทีไรแล้วเน็ตหลุดทุกทีอะ
อร่อยเหรอ
เพราะว่าอันนี้มันนิ่ม
แซ่บๆเนี่ย
อันนี้มันนิ่มเคี้ยวง่ายสำหรับคนที่ไม่มีฟัน
อืม แซ่บๆเด้อเห็ดแบบ
คุณมาหน้าเราไปใส่ไหม
รวดเร็วทันใจนะ
อยู่ด้วยกันนะครับ 420 นะครับขอขอบ
ที่เกิดของหน่อยหนึ่งขอหน่อยดิ
ฮะ
ท่าน
ในนั้นน่ะในในถุงอ่ะไอ้ในกระติบอ่ะ
อะไร
ขอข้าวเหนียว
ขอข้าวขอข้าวเหนียวหน่อยหนึ่ง
นี่ไงข้าวเหนียวนี่ไง
ขอบคุณครับ
ในกระติบใน
อืมอืม
อ
กระติบพูดไม่เป็นื
เอาเลย
มทุกคน
ว่า ข้าวเหนียว
น่ารับประทานจริง ๆ นะฮะ
ตอนนี้แม่ดาก็เตรียมพร้อมมาด้วยเด้อเหมือนจะนัดกันไว้เนาะ
อ้าว ยังไม่ได้แปดนาทีกันเหรอครับ ทุกคนเนี่ย
ยัง
ยังค่ะ
อ้าวแปดนาทีแล้วก็ลงสิครับ มากินข้าวกัน
ยังค่ะยังยัง
สี่นาทีเองเพิ่งได้สี่นาทีเอง
เหลืออีก เหลือยี่สิบวินาทีนี่นะคะ ก็จะรอให้ได้แปดนาที
แล้วก็ลงแล้วก็มากินข้าว
อย่ามัวแต่รอแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวกับข้าวหมดนะครับ
ข้าวนะคะ
อืม
โอ้นี่นะฮะ
มาโฮมกันด้วยค่ะ
แซ่บ
มาค่ะ FC มากินข้าวเด้อค่ะ
อืม
กับข้าวแซ่บนะคะ มื้อนี้นะคะ
อร่อยจริงๆ
ค่ะ
ฮะ
มีแต่ของแซ่
ดูดูดูหน่อไม้
บๆค่ะ
อันนี้หน่อไม้อะไรอ่ะ
เอาไหมต้ม
อืม
ต้มหรือเผา
แซ่บๆเนี่ย
เผาก่อนแล้วก็ต้ม
อ๋อเผาแล้วมาต้ม
โดยเฉพาะพริกนี่นะคะแซ่บจริง ๆนะคะ
อากาศให้ดูหน่อยสิครับ
เอานี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่
เอาอีก
เดี๋ยว
อ่าไม่ดากกอกๆนะฮะ
ทีละคำค่ะ ทีละคำ
นี่นะ
แบบนี้นะคะนี่ไง
อ่านึกว่าจะกัดทีเดียวทั้งเม็ด
เจริญอาหารด้วยพริกเนี่ย
หน้านี่นะฮะ ใครกินพริกแบบนี้นะ จะได้หนึ่งหมื่นซับนะครับ
จะได้แก้มสีชมพูเหมือนพี่ฮันนี่ไง
แก้มสีชมพูสดใสเลยมันผู้สาว
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เนี่ย ดูมัน
ฮะ
โอนหรือยัง
เดี๋ยวกินก่อนค่อยโอน